คณะกรรมการมูลนิธิพัฒนาสถานีอนามัยเฉลิมพระเกียรติ ลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมการดำเนินงานสถานีอนามัยเฉลิมพระเกียรติ หกสิบ พรรษา นวมินทราชินี บ้านยางซ้าย จังหวัดอ่างทองครับ นายแพทย์สุระวิเศษศักดิ์ กรรมการและเลขาธิการมูลนิธิพัฒนาสถานีอนามัยเฉลิมพระเกียรติ เป็นประธานการตรวจเยี่ยมสถานีอนามัยเฉลิมพระเกียรติบ้านยางซ้าย จังหวัดอ่างทอง เพื่อติดตามความก้าวหน้าผลการดำเนินงานของสถานีอนามัยเฉลิมพระเกียรติ และสถานีอนามัยที่ได้รับพระราชทานนามประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยมีนายแพทย์ปรีชาเปรมปรี ผู้ตรวจราชการกระทรวงสาธารณสุขเขตสุขภาพที่สี่ นายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดอ่างทอง รองนายกเหล่ากาชาดจังหวัด ผู้บริหารและเจ้าหน้าที่หน่วยงานสังกัดกระทรวงสาธารณสุขในพื้นที่จังหวัดอ่างทอง ประชาสัมพันธ์จังหวัด หัวหน้าส่วนราชการ สมาชิกเหล่ากาชาดจังหวัด และสมาชิกอสมครับ ร่วมให้การต้อนรับ ที่สถานีอนามัยเฉลิมพระเกียรติ หกสิบ พรรษา นวมินทราชินี บ้านยางซ้าย ตำบลยางซ้าย อำเภอโพธิ์ทอง จังหวัดอ่างทอง โดยนายแพทย์สุระวิเศษศักดิ์ กรรมการและเลขาธิการมูลนิธิพัฒนาสถานีอนามัยเฉลิมพระเกียรติและคณะ ได้ทำการตรวจเยี่ยมการดำเนินงานของสถานีอนามัยเฉลิมพระเกียรติบ้านยางซ้าย ชมบูธผลการดำเนินงานจากเครือข่าย และร่วมประชุมรับฟังสรุปผลการดำเนินงานของสถานีอนามัยเฉลิมพระเกียรติบ้านยางซ้าย ในโอกาสนี้ครับยังได้ชื่นชมการดำเนินงานของผู้บริหารและเจ้าหน้าที่ที่ได้ร่วมกันพัฒนาและบริหารจัดการให้บริการสาธารณสุขแก่ประชาชนในพื้นที่ได้อย่างครอบคลุมและมีประสิทธิภาพครับ